สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผมมิสโตครับ
ผมเก้งครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่โครงการ อารีนา การ์เด้น จากเปรมสิตาครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้จะเป็นโครงการที่อยู่ในซอยหลวงพ่อโตนะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว
อืม ครับ
หลายๆ คนที่คุ้นเคยกับพื้นที่บริเวณนี้จะพบว่าโครงการนี้เขาพัฒนามา เจ็ดแปด ปีแล้วนี่
อืม ใช่
แต่จริงๆ แล้วที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูจะเป็นเฟสใหม่
ครับ
ซึ่งตัวโครงการเขาออกแบบบ้านรูปแบบใหม่เลยคุณผู้ชมเขาทำมาเป็นยังไงเราสองคนพาไปดูของจริงด้วยกันครับ
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราพามาดูโครงการบ้านแนวราบในย่านบางพลีกันนะครับ กับโครงการ อารีนา การ์เด้น บางนาสุวรรณภูมิจากเปรมสิตาครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ในซอยสุขาภิบาล หก หรือซอยวัดหลวงพ่อโตนะครับ ซึ่งเป็นซอยที่เชื่อมกับถนนบางนาตราดฝั่งขาเข้าเมืองบริเวณกม สิบสองจุดห้า และสามารถทะลุออกไปยังถนนเทพารักษ์ได้ครับ โดยตัวโครงการอยู่เข้ามาในซอยจากถนนบางนาตราดประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรครับความอุดมสมบูรณ์จะมีห้าง Market Village ห้างเมกะบางนา สนามบินสุวรรณภูมิ และสถานศึกษาอย่าง เอ แบค บางนาครับ นอกจากนี้ในอนาคตอันใกล้นะครับ จะมีโครงการ Central Village ซึ่งจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่กว่า สี่หมื่น ตารางเมตร มาเปิดใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยครับ ส่วนในซอยสุขาภิบาล หก นะครับ เป็นซอยที่ค่อนข้างคึกคัก เพราะมีชุมชนเดิมและโครงการหมู่บ้านอยู่หลายแห่ง จึงมีทั้งร้านค้าร้านอาหารอยู่เยอะทีเดียวครับรวมถึงมีวัดชื่อดังอย่างวัดบางพลีใหญ่ใน หรือวัดหลวงพ่อโตอยู่ภายในซอยนี้ด้วยครับ โครงการ อารีนา การ์เด้น บางนาสุวรรณภูมิ เป็นโครงการหมู่บ้านที่สร้างมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ ตำแหน่งของเฟสเดิมจะอยู่ถัดเข้าไปด้านใน โดยจะมี Facility เดิมที่เอาไว้ใช้ร่วมกันทั้งเฟสเดิมและเฟสใหม่นะครับ ซึ่งในเฟสใหม่นี้นะครับ มีการปรับแบบบ้านใหม่ และปรับสไตล์การออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นด้วยครับ โดยแบบบ้านจะมี สอง แบบ คือแบบ เอ็กซิโอ บนที่ดินเริ่มต้นขนาด ห้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ แบบพรีมิโอ บนที่ดินเริ่มต้นขนาด หกสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถครับ รายละเอียดของโครงการจะเป็นอย่างไร ไปชมพร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับก่อนจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูโครงการด้านในต้องพูดเรื่องระบบ
อืม
Security ของเขาก่อน
ครับ
คือโครงการนี้เขาจะมีซุ้มประตูขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า
อืม
แล้วก็จะมีป้อมรปภอยู่ตรงนี้
ครับ
ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนเวลาเราเข้าออกเนี่ยคุณผู้ชม ด้านนี้เนี่ยเขาจะมีรปภคอยดูแลสำหรับ visitor คอยแลกบัตรสำหรับคนเข้าออกอยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วประตูเนี่ยจะเป็นรั้วกั้นไม้กระดกบวกกับประตูรั้วเหล็ก
ครับ ครับ
ซึ่งประตูรั้วเหล็กเนี่ยจะปิดตอนกลางคืน
ครับ
นะครับ ส่วนลูกบ้านเนี่ยเวลาขับรถผ่านเนี่ยใช้ระบบคีย์การ์ดแตะเพื่อให้ประตูรั้วกั้นไม้กระดกมันเปิดแล้วก็เดินเข้าไปครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ส่วนด้านในเขาจะมี facility อะไรอย่างอื่นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูครับ
ไปดูกันครับ ถัดมาจากส่วนของป้อมรปภนะครับพี่โอ ตอนนี้เราจะมาอยู่กันที่ถนนเมนของโครงการแล้วครับ
อืม อืมจะอยู่ที่นี่เลยเหรอ
ขนาด ไม่ได้ เราจะเดินไปเรื่อยๆแต่ว่าเรามาดูตรงนี้ก่อน
โอเค
คือถนนเนี่ยมันจะกว้างสุดทางฟุตบาทจนถึงอีกฟุตบาทฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ
อืม อืม
สิบแปด เมตรนะครับผม
อืม
โดยที่เขาจะมีการออกแบบเป็นเกาะกลางเนี่ย แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ไว้ทั้งสอง สองข้างทางเลยนะครับผม
อืม
เพื่อให้ร่มเงาเวลาเราเดินเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะได้มีร่มเงาของต้นไม้
อืม
แล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีด้วย
ขี่จักรยานก็ก็ ดีกว่าไหมไม่ต้องเดิน
ขี่จักรยานก็ได้ครับ
อืม คุณผู้ชมส่วน Facility ของที่เนี่ยก็จะมีคลับเฮาส์มีสวนสาธารณะอยู่ด้านใน
อืม
ซึ่งจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันระหว่างลูกบ้านเฟสเดิมกับลูกบ้านเฟสใหม่
ครับ
เขาจะทำมาเป็นยังไงเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูของจริงกัน
ไปดูกันครับ
คุณผู้ชมพื้นที่ส่วนกลางของเขาจะอยู่ที่พื้นที่เดียวกัน เข้ามาในเฟสที่เรียกว่าเป็นเฟสแรกที่เขาทำมาตั้งแต่ตอนต้นนะ
ครับ
โดยพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีสวนสาธารณะที่เขาจัดปลูกต้นไม้หยงต้นไม้ใหญ่ไว้ให้
อืม อืม ครับ
มีพื้นที่สนามยงสนามหญ้าให้เก้งแบบมานอนกิ้งเกือก
อืม โอ้โฮ ชอบเลยครับ
หรือว่าไหนที่เก้งหิวก็สามารถที่จะมาเล็มหญ้าแถวนี้ได้
ได้ครับ
เก้งเป็นสัตว์กินพืชไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องครับ
ครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ แล้วเขาก็จะมีสนามบาสไปให้ด้วย
ครับ อืม
ซึ่งจริงๆสนามบาสเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเล่นบาสนะเราจะเล่นฟุตซอลก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ
ได้แล้วแต่เราเลยครับ
ก็จะถือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ซึ่งเราสามารถจะทำกิจกรรมกลางแจ้งได้หลากหลายครับ
ครับผม ส่วนด้านหลังของสนามบาสตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของคลับเฮาส์ของโครงการนะครับผม
อืม
ซึ่งเขาออกแบบเนี่ยมาเป็นแนวแบบสไตล์รีสอร์ทนิดนึงนะพี่โอ
อืม
โดยจะมี สอง อาคารครับ อาคารหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนของนิติบุคคล ส่วนอีกอาคารหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำแยกชายหญิงนะครับแล้วก็มีห้องที่เขาเตรียมไว้สำหรับเป็นห้องฟิตเนสด้วย
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ ซึ่งสระว่ายน้ำของที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็นระบบคลอรีนครับผม
อืม
กว้างยาว ยี่สิบคูณสามสิบ เมตรครับ
ใช่ ตัวพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ลูกบ้านทั้งเฟสเก่าและเฟสใหม่จะใช้งานร่วมกันนะครับคุณผู้ชม
อืม
โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ของลูกบ้านที่เป็นเฟสเก่าจะเดินมาใช้ได้ง่าย
ครับ
แต่ส่วนเฟสใหม่อาจจะต้องขับรถมา
อืม ครับ
ซึ่งเขาก็จะมีพื้นที่จอดรถไปให้ลูกบ้านใช้อ่ยู่แล้วครับ
ใช และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของบ้านตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับโดยบ้านตัวอย่างของที่นี่เนี่ยนะครับเขาจะมีให้เราดูทั้งหมดสองแบบด้วยกันครับผมแต่แบบที่เราจะพามาดูเนี่ยเป็นแบบที่มีชื่อว่า
อืม
Premio นะครับผมเป็นบ้านเดี่ยวนะที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินเนี่ยเริ่มต้นที่
อืม
หกสิบหก ตารางวานะครับไปจนถึงประมาณ เก้าสิบเก้า ตารางวาครับผมเป็นบ้านที่มีขนาด สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรนะครับเขาจัดฟังก์ชันออกมาเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำจอดรถได้ สอง คันครับ
คุณผู้ชมตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านสองชั้นหน้าตาแบบนี้นะแต่สิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นก็คือว่าบ้านเนี่ยเขายกระดับพื้นสูงขึ้นมาจากถนนของโครงการพอสมควร
ครับ อืม
แล้วตัวโครงการเขาจะทำ slope ไว้ให้แบบนี้เวลาเราขับขึ้นลงขับง่ายๆไม่ยากไม่ลื่นเพราะว่าเขาทำเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายคอนกรีตสแตมป์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบหน้าตาหรือลาย
ครับ อืม
texture แบบนี้อยากจะปูกระเบื้องอะไรต่างๆกระเทาะมันออกแล้วก็ปูกระเบื้องได้คุณผู้ชม
อืม ครับ
ส่วนประตูทางเข้าเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นประตูรั้วกั้นแบบนี้ซึ่งเขาให้รีโมทให้ระบบอัตโนมัติมาติดเรียบร้อยแล้วเวลาเราอยากจะเปิดให้รถเข้าก็เปิดแบบนี้
ครับ ใช่ครับผม ก็เรียกแบบนี้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าคนเดินเข้าออกหรือจูงจักรยานเนี่ยจะมีประตูอีกอันนึงอยู่แบบนี้ไม่ใช่ดึงนะดึงไม่ออก
ครับอืม เข้าเปิดเข้า
ต้องผลักเข้าไปนะครับแล้วก็เวลาทิ้งขยะก็จะทิ้งตรงนี้คุณผู้ชม
นะครับ
ส่วนที่จอดรถเนี่ยก็จะจอดใต้ชายคาแบบนี้ได้สองคันเลยครับ
ครับ ครับ ใช่ครับโดยทางโครงการเนี่ยเขาออกแบบแบบเป็นหลังคาไม่คลุมได้ทั้งคันรถเลยนะคือไม่ต้องกลัวว่าจะโดนแดดโดนฝนสามารถเป็นเหมือนกับที่จอดรถได้เต็มๆเลยสองคันนะครับผมแล้วก็มีอย่างหนึ่งคือเรื่องของโครงสร้างครับพี่โอคือเขาออกแบบมาเนี่ยให้โครงสร้างของที่จอดรถเนี่ยเป็นโครงสร้างเดียวกันกับตัวบ้านเลย
อืม อืม ใช่ ครับ ครับ อืม ใช่ก็คือเขาลงเข็มยี่สิบเอ็ดเมตรประมาณนั้นก็คือเวลาซุดเนี่ยคุณผู้ชมมันจะซุดพร้อมๆกันเท่าๆกัน
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าพื้นมันจะแคลก
อืม
เขาก็เลยสามารถที่จะทำพื้นเนี่ยมันเชื่อมโยงกับตัวบ้านได้
ครับผม
ซึ่งข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือในระยะยาว
อืม
เราอยู่เราไม่ต้องกลัวว่าพื้นบ้านมันจะซุด
ครับ
ไม่เท่ากันกับพื้นที่จอดรถ
ใช่ครับ
อันที่หนึ่งอันที่สองมันมีความแข็งแรงเราสามารถเอารถคันใหญ่ๆมาจอดแต่ไม่ใช่เอารถถังมาจอดนะ
อืม อืม เอารถ
คือเรารถมาจอดเราไม่ต้องกลัวมันพื้นมันซุดแล้วก็
ครับ
ต่อไปในอนาคตหลายๆคนน่ะ ห่วงรถมาก
อา
อยากจะต่อเติมพื้นที่ออกมา
ครับ
ให้รถเราจอดแล้วก็เป็นพื้นที่นั่งติดแอร์นั่งดูรถตัวเอง
อ๋อเหมือนกั้นห้องอะไรให้มันแบบดูดีไปเลย
อะไรอย่างเงี้ยเออคือกั้นห้องกั้นอะไรต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะทำได้ในอนาคตเช่นเดียวกัน
ครับ ครับผม
ส่วนบ้านนะคุณผู้ชมเขาจะทำออกมาเป็นบ้านคล้ายๆตัวยูมี courtyard อยู่ด้านข้างซึ่งพื้นที่ของตัว
อืม
courtyard อะคุณผู้ชมเวลาเดินมานะก็จะมีสวนข้างบ้านนิดนึงแบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ตรงกลางบ้านเขาจะทำเป็นสวนเป็นอะไรต่างๆตรงนั้นได้ครับคุณผู้ชม
ครับ อืม ครับ ส่วนทางเข้าของด้านหน้าบ้านนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมโดยเขาจะมี step ขึ้นมาอีกนิดนึงครับพี่โอเอาไว้สำหรับว่าเป็นชานหน้าบ้านเราจะวางพวกแบบเก้าอี้เอาไว้นั่งใส่รองเท้าหรือว่าตู้วางรองเท้าด้านหน้าเพิ่มเติมก็ได้
อืมเป็นชานบ้านเนาะ อืม ใช่เพราะว่าพื้นที่ที่เป็นชานบ้านเนี่ยเขาทำออกมาระดับยกระดับสูงขึ้นมาประมาณสิบเซนสิบห้าเซนประมาณนี้แล้วก็ใช้พื้นที่เต็มหน้าบ้านเลยดังนั้นตรงนี้ตรงที่เก้งยืนอยู่นะ
ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ครับอืม ใช่ ครับ
เราบิ้วเป็นตู้ออกมาทั้ง ทั้งแผงเลย
อืมได้
แล้วก็ใส่เก็บรองเท้าได้เก็บได้เป็นร้อยคู่เลยคุณผู้ชมอันนี้ก็เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาแล้วก็ใส่แค่นี้เอง
ครับผม ใช่ครับโดยตรงนี้ครับก็เป็นประตูของบ้านนะครับเขาออกแบบมาเป็นประตูกระจกนะเป็นบานเลื่อนออกไปสองฝั่งเลยครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันครับ
อืม อืม ไปดูว่าเขาจัดยังไง
ครับ พี่โอครับก่อนอื่นเลยผมขอพูดเรื่องของระบบ Security ของในบ้านก่อนนะครับผมเริ่มที่ระบบ
อืม
Magnetic Sensor นะครับเขาจะมีติดไว้เนี่ยครับที่ทุกๆจุดของประตูหน้าต่างที่ชั้นล่างเลยนะครับแล้วก็ที่ชั้นสองก็จะมีตรงประตูที่เปิดไปที่ระเบียงชั้นสองด้วย
ใช่ไอเนี่ยมันติดไว้ เวลาเราเปิดปุ๊บมันจะแจ้งเตือนเราแอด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 มีคนมา
ครับ ใช่
มีคนมา มีคนเปิดประตูไว้ อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นสัญญาณเฉยๆ <laughs> ไม่ได้มีคำพูดนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยครับก็มีติดกล้องวงจรปิดด้วยที่บริเวณด้านหน้าบ้านนะครับแล้วก็ด้านหลังบ้านนะครับเอาไว้ให้สำหรับเปิดแอปพลิเคชันดูได้เวลาแบบตอนเราอยู่ข้างนอกอะไรอย่างนี้นะครับผม
เออ เออ อืม อืม ใช่พวกกล้องวงจรปิดที่เขาติดไว้ให้เนี่ย มันเป็นระบบเรียกว่าระบบ Home Automation
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มจุดของกล้องมันสามารถทำได้นะ
ใช่ครับ
จะติดในห้องน้ำจะติดในห้องนอนอะไรต่างๆ
อืมโอ้โห
นี่แล้วแต่เราเลยเออเราติดในบ้านเรา
แล้วแต่เราละกันนะครับ
อืม
แล้วนอกจากนี้ครับพี่โอเขาก็จะมีระบบไฟที่เป็นแบบระบบเซ็นเซอร์อย่างเช่นตอนกลางคืนเวลาเรากลับบ้านมาดึกๆเงี้ยนะครับไฟก็จะติดอัตโนมัติซึ่งจะมีทั้งหมดสามจุดครับบ้านหลังนี้นะก็จะมีตรงส่วนของที่จอดรถด้านหน้านะครับผมแล้วก็ตรงส่วนของ
อืม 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 อืม
living area ตรงนี้แล้วก็ที่ชั้นสองก็จะอยู่ที่ห้อง
อืม
master bedroom ครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยู่กับภรรยาแล้ว
อืม
ไม่อยากให้มีระบบนี้
ก็ออกไป
ไม่ต้องเอาออก
อ๋อไม่ต้องออกเหรอ
แค่หมุนหลอดไฟเล็กน้อย
อ๋อ
ให้ไฟมันไม่ทำงาน
วิธี เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ
มันเสียเออ
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องซ่อม ให้มันอยู่อย่างนั้น ไม่งั้นเดินเข้าเดินออก
อ๋อ
ไฟติดอะไรนี่เขาก็รู้หมดว่าเราไปไหนมาไหนมา
ครับ
ส่วนพื้นที่แรกที่เราจะเจอเวลาเราเดินเข้ามาแน่นอนก็ต้องเป็นพื้นที่ส่วนรับแขก
ครับ
แต่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่หน้ากว้างแล้วจัดเป็นพื้นที่รับแขกสองจุด
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยจุดนี้เขาเลยทำเป็น waiting area ก็คือเวลาแขกไปใครมาเราก็ให้มานั่งรอกินกล้วยก่อนนะครับอ่านั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีพื้นที่ดูทีวงทีวีอะไรหรอกนะครับก็เป็นพื้นที่ที่นั่งรอจิบจงจิบชาไป
อืม เสิร์ฟผลไม้ กินกล้วยก่อน อ่าครับ อืม ครับ
แล้วก็บ้านเนี่ยมันเป็นบ้านเดี่ยวดังนั้นพื้นที่รอบบ้านเนี่ยมันมีช่องแสงเปิดหน้าต่างหน้าต่างเปิดกระจกได้เขาก็เลยทำช่องแสงเปิดกระจกตรงนี้ถ้าด้านหลังเราจัดสวนจัดอะไรต่างๆไว้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เราจะนั่งดูได้
ครับ ครับผม
ส่วนพื้นที่ถัดมาคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นรับขงรับแขกได้เช่นเดียวกัน
อืม
แต่วิธีการจัดของเขาเขาจัดตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นดูทีวี
ครับ
ก็วางโซฟาไว้แบบนี้ตรงนี้ก็เป็นทีวงทีวีนั่งดูทีวีไปคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนกับพื้นที่มันเชื่อมโยงกันเลยนี่
ใช่ อืม ครับ
มันก็ไม่ค่อย private เวลานั่งดูทีวีแล้วมีแขกไปใครมาก็มองเห็นกันและกันดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะได้พื้นที่ที่เป็นสัดส่วนขึ้นคุณผู้ชมอาจจะกั้นผนังเบาตรงนี้
อ๋อ อืม ครับ
ส่วนหนึ่งหรือจะทำเป็นผนังโปร่งแล้ววางพวกเป็นชั้นวางของเป็นอะไรพวกนี้เป็นของสะสมอะไรก็วางตรงนี้ไปมันก็จะกั้นพื้นที่แยกโซนได้ละ
อ๋อเป็นแบบชั้นวางของ ครับ อืม ใช่ครับผม
ตัวพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมมันพอวางโซฟาแบบตัว L นั่งกัน สามสี่ คนได้แล้วก็นั่งดูทีวงทีวีได้
ครับ อืม
แต่วิธีการจัดห้องคุณผู้ชมเวลาจะนั่งดูทีวีอ่ะอย่าจัดแบบกระถางดอกไม้ใหญ่ขนาดนี้
ทำไมครับสวยดีพี่โอ
จะดูทีวียังไงครับดูไม่เห็นเห็นไหมเนี่ยเออมันบังอยู่
อ๋อ มันบังมันบังทีวีครับผมไปฝั่งนี้นะครับผมทั้งบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็บิวเป็นแบบตู้ไว้ให้เป็นตัวอย่างแบบนี้
อืม
ซึ่งผมว่าดีเพราะว่าเนื่องจากว่าพื้นถึงฝ้าเพดานอย่างเงี้ยเขาสูงประมาณสัก สองจุดเจ็ด เมตรทำให้เราเนี่ยสามารถบิวเป็นตู้เก็บของอะไรด้านบนไว้เก็บของอะไรเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็วางทีวีไว้ฝั่งนี้แหละ
อืม พวกเทปวิดีโอพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เทปวิดีโอเลยครับ
อืม
อาจจะเป็นซีดีอะไรอย่างนี้สมัยนี้
อืมซีดีเขาไม่ดูกันแล้วใครเขาดูกันเออ
เอาล่ะ นะครับหรือว่าถ้าเรานั่งจากฝั่งนู้นของบ้านเนี่ยเราจะแบบมาดูทีวีด้วยก็ได้อาจจะติดแบบเป็นทีวีใหญ่ๆหน่อย
อืม อืม อืม
นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของผนังฝั่งนี้นี่ก็คือว่าทั้งสองฝั่งครับผมเขาจะเป็นกระจกที่เป็นกระจกเข้ามุมทำให้เราสามารถที่จะเปิดสมมติว่าติดม่านก็เปิดม่านให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาได้ ส่วนของบ้านในโซนนี้มันก็จะดูโปร่งดูโล่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งจุดครับก็คือทางด้านซ้ายมือของผมตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนซึ่งสามารถจะเปิดไปเชื่อมโยงกับพื้นที่สวนที่อยู่ด้านข้างบ้านที่พี่โอบอกไปตอนแรกได้
อืม อืม ใช่ ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมแหละบ้านหลังนี้มันจะมีพื้นที่ตรงกลางคือบ้านมันเป็นลักษณะคล้ายๆตัว
นะครับ
C หรือตัว U
ครับครับ
ซึ่งโอบล้อมพื้นที่สวนตรงกลางบ้านไว้
อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่เวลาเรานั่งเราจะมองเห็นสวนเห็นอะไรตรงนี้ได้ด้วยแล้วแต่เรานะว่าเราจะจัดสวนสวยหรือไม่สวย
ครับ ครับผมและอีกอย่างหนึ่งครับพื้นที่ตรงนี้นะพี่โอนอกจากว่าเราจะจัดเป็นพื้นที่นั่งไว้ดูทีวีอะไรอย่างงี้ได้แล้วนะครับผมเราสามารถที่จะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนเล็กๆได้นะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าในอนาคตอาจจะมีผู้สูงอายุมาอยู่นะครับบ้านเราจะมีคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างนี้เราสามารถที่จะกั้นห้องนอนที่ชั้นล่างเนี่ยทำเป็นผนังตรงนี้เลยแล้วก็มีประตูเข้ามาหน่อย
อืม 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 ตรงนี้เลย แนวนี้ตรงนี้เราทำเป็นประตู
นะครับก็สามารถที่จะวางเตียงนอนอะไรนี้ได้
ใช่แล้วพอเราทำผนังตรงนี้เนาะเก้งตรงนี้เป็นผนังทึบแล้วเป็นประตูตรงนี้ตรงนี้กลายเป็นห้องนอน
ครับ อืม ครับ
ผนังทึบตรงนี้เราสามารถที่จะบิ้วเป็นชั้นวางทีวีแล้วพื้นที่รับแขกก็กระโดดไปอยู่ตรงนู้นก็นั่งเล่นดูทีวีได้เหมือนฟังก์ชันของบ้านปกติทั่วไป
ใช่ครับ กลายเป็นตรงนู้นแทน ครับผมถัดมาที่พื้นที่ส่วนกลางบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่มีบันไดอยู่ครับพี่โอที่ขึ้นไปชั้นสองแต่เรายังไม่ขึ้นไปเราดูชั้นล่างกันก่อนนะครับพื้นที่ตรงนี้ครับทางฝั่งซ้ายมือของผมนี่จะเป็นประตูที่เปิดออกไปที่สวนด้านนอกครับพี่โอซึ่งสวนนี้นะครับก็จะอยู่แบบกลางบ้านเลยเหมือนมีบ้านโอบล้อมอยู่
อืม ใช่ อืม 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 อืม
เราสามารถที่จะจัดเป็นแบบพื้นที่แบบนี้ก็ได้คือบ้านตัวอย่างเขาจัดมาเป็นเหมือนชานระเบียงออกมาเอาไว้แบบนั่งเล่น
อืม อืม
อยู่กึ่ง semi outdoor ภายนอกนะครับผมซึ่งพื้นที่ตรงนี้จริงๆแล้วมันจะมีหลังคาของส่วนชั้นสองยื่นออกมาด้วย
ใช่ยืดออกมาจนถึงแนวต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นนั่นเลย
ใช่ครับผมทำให้พื้นที่ตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นบ่อปลาก็ได้เพราะว่ามันช่วยกันฝนได้หรือว่าเราจะทำเป็นสวนพื้นที่สวนตกแต่งอะไรเอาไว้ดูแบบชมวิวสวยๆก็ได้นะครับ
อืม ใช่ ใช่ ข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมพอเขาทำหลังคายื่นออกไปแล้วเนี่ย
อืม
ตรงนี้เราสามารถกั้นเป็นพื้นที่ห้องกระจก
อ๋อครับ
เออนั่งเล่นติดองค์ติดแอร์ได้เลยเพราะไม่ต้องกลัวว่าฝนจะสาดเข้ามา
ครับ
ส่วนหลังคาเนี่ยกับบ่อปลาเนี่ยสำคัญเพราะว่าบ่อปลามันชอบน้ำฝนอะไรพวกนี้ลงมาพวกนี้พอมีหลังคงหลังคาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะทำใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดได้ครับ
อืมใช่ครับ ครับ
พื้นที่ถัดมาทางด้านนี้จะเป็นพื้นที่โซนใช้งานละ
ครับ
ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะอาบน้ำได้นะ
อืม ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหาร
อืม
ส่วนห้องน้ำของเขาเนี่ยเขาจะจัดแบบนี้คุณผู้ชมคือเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยพื้นจะลดระดับเป็นสอง step นะซึ่งก็ทำให้เวลาเราทำความสะอาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งได้ดีตัวห้องน้ำที่เขาให้มาก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแบบนี้นะครับก็มีกระจกติดไว้แบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้ขนาดใหญ่นั่งได้เต็มก้นเลยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเวลาคนตัวใหญ่ๆรู้สึกว่านั่งสบายขึ้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ shower box นะครับใช้อาบน้ำอาบน้ำเขาจะกั้นกระจกนิรภัยอะไรต่างๆมาให้แบบนี้ตรงนี้ก็ติดฝักบัว ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้แบบนี้คุณผู้ชม ตัวห้องน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยปกติบ้านส่วนใหญ่เขาจะทำเป็น powder room มีแค่โถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า แต่ที่เนี่ยเขาทำให้มันมีส่วนอาบน้ำด้วย ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะกั้นพื้นที่ห้องข้างล่างทำเป็นห้องผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุใช้ห้องน้ำตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ถัดมาที่ส่วนกินข้าวบ้างนะครับพี่โอตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่โซนหลังบ้านเลย
อืม
ซึ่งเป็นโซนที่ค่อนข้าง private แยกออกมาจากโซนรับแขกนั่งเล่นหน้าบ้าน
อืม
นะครับผมโดยบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จัดเป็นแบบโต๊ะกินข้าวขนาดประมาณ หก ที่นั่งเอาไว้ให้แบบนี้แต่ว่าเราจะถ้าเราจะนั่งมากกว่า
อืม
หก คนจริงๆทำเป็นโต๊ะกลมก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรเลยพี่โอ
ใช่ นั่งได้สิบคนไปเลยอืมใช่
ใช่ครับใส่เก้าอี้ไปเยอะๆนะครับผมซึ่งห้องนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเชื่อมโยงมุมมองไปสู่พื้นที่สวนด้านข้างบ้านได้เหมือนกันเป็นอีกห้องหนึ่งที่มองสวนตรงด้านข้างบ้านได้นะครับเปิดหน้าต่างออกไปตรงนี้เราก็จะได้บรรยากาศของพื้นที่สีเขียวของสวนสวยๆที่เราจัดเอาไว้ได้
ครับ อืม อืม ใช่ ซึ่งแนะนำให้จัดสวนสวยๆนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์ทำพื้นที่โอบล้อมสวนไว้ให้
นะครับ อืม ใช่ครับผม
คุณผู้ชมส่วนพื้นที่ทางด้านนี้นะ เราจะเห็นว่าเขาวางตู้เย็น
อืม
กับวางเคาน์เตอร์
ครับ
สำหรับทำเครื่องดื่มเครื่องดื่มไว้ให้
อืม
ซึ่งอันนี้มันจะแยกชุดออกมาจากชุดครัวนะ
ครับ
ครัวเนี่ยในครัวมีตู้เย็นมีเคาน์เตอร์อะไรอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่สำหรับการทำเครื่องดื่ม
อืม ครับ
บางทีอ่ะหลายๆคนอ่ะชอบชงกาแฟกินทำกาแฟอร่อยๆกินหรือทำเครื่องดื่มอะไรต่างๆ
อืม ครับ
มันไม่ควรจะเอาไปเก็บไว้ในครัว
อืม
เพราะว่าในครัวบ้านเรามีทั้งกะปิน้ำปลาปลาร้าบูดูอะไรเงี้ย
อ่า โอ้โหเยอะเลย
คือกลิ่นมันจะแรงอ่ะ ดังนั้นพวกกาแฟกาแฟอะไรต่างๆมันจะซึมซับกลิ่นพวกนั้นไป
ครับ ครับผม
ก็เลยเอามาวางแยกไว้แบบนี้เป็นไอเดียที่ดีในการทำคุณผู้ชม
อืม
เวลาเราจะจิบเครื่องดื่มเครื่องดื่มก็ทำตรงนี้แหละ ไม่ต้องเข้าไปทำข้างในนะครับ
ใช่ครับผมและอีกหนึ่งสังเกตของพื้นที่ตรงนี้ครับพี่โอคือฝ้าฝ้าเพดานเขาจะมีการเจาะฝ้าไว้ให้ด้วยทั้งพื้นที่ส่วนกินข้าวแล้วก็ตรงส่วนนั่งเล่นนะครับผมแล้วก็ยังมีระบบแอร์ที่ฝังฝ้าไว้ให้ด้วยตรงส่วนของพื้นที่นั่งเล่นด้วยครับ
อืม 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 ใช่ครับ ส่วนครัวของเขาอ่ะสิ่งแรกที่อยากจะให้คุณผู้ชมดูก็คือ
อืม
ครัวเนี่ยพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นระดับเดียวกัน
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นข้อดี เวลาเราเดินถือของถืออะไรพอมันไม่มี step มันไม่ต้องกลัวสะดุดเดินเข้าเดินออกได้สบายเท้านะครับ
ครับ
แต่พื้นพอระดับเดียวกันแบบนี้ก็ต้องทำเป็นพื้นกระเบื้องนะให้มันทำความสะอาดง่ายตัวครัวเขาก็เป็นพื้นกระเบื้องลายไม้หน้าตาแบบนี้จะดูนุ่มนวลหน่อยนะครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ส่วนพื้นที่ครัวด้านในเนี่ยคุณผู้ชมเขาไม่ได้แถมมาให้นี่คุณผู้ชมจัดได้เอง
อืม
แต่มันมีพื้นที่ให้เราสามารถที่จะทำครัวได้ใหญ่ ๆ เลย
ครับ
ตรงนี้ก็ทำเป็นเคาน์เตอร์เก็บของเตรียมของอะไรต่างๆอาจจะเอาตู้เย็นแทรกเข้าไปยังพื้นที่ตรงนี้ได้เพราะเขามีปลั๊กไว้ให้แล้ว
อืม ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางอ่างล้างจาน
ใช่
เพราะว่ามันติดอยู่กับหน้าต่างมีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้
ครับ อืม ครับ
ส่วนตรงนี้มันเหมาะกับการวางเตาและเครื่องดูดควันอยู่แล้วคุณผู้ชมเวลาทำครัวอะไรต่างๆมีพื้นที่หยิบของอะไรต่างๆได้เต็มที่เลย
อืม อ่า
แล้วก็แนะนำให้ติดเครื่องดูดควันแรงๆนะจะได้ดูดกลิ่นได้หมดจดหน่อย
ครับ ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็จะเชื่อมกับประตูที่เปิดออกไปด้านหลังบ้าน
อืม
ซึ่งด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์แหละ เวลาเราซักผ้าตากผ้าอะไรต่างๆก็ใช้พื้นที่หลังบ้านตรงนี้ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับบ้านแบบนี้เนี่ยนะครับเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับพื้นที่บันไดพอสมควรเลยครับพี่โอเพราะว่าขนาดของบันไดเนี่ยจะใหญ่กว่าบันไดมาตรฐานทั่วไปประมาณสักสิบยี่สิบเซนทำให้เราเดินสบายมากขึ้น
อืม อืม ใช่เดินคล้องแขนสองคน
นะครับ ใช่เดินขึ้นมาได้สบายๆสองคนนะครับแล้ววัสดุที่เขาใช้เนี่ยจะใช้เป็นไม้จริงนะครับจะเป็นไม้แดงนะครับผมเช่นเดียวกันกับพวกราวกันตกอะไรพวกนี้ตัวราวจับเนี่ยก็เป็นไม้แดงเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสซึ่งดูมีความคงทนแข็งแรงนะแล้วก็ตรงส่วนของบันไดเนี่ยยังมีช่องแสงที่เปิดให้ธรรมชาติแสงธรรมชาติเข้ามาได้ด้วย
สบายอืม อืม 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 ใช่แล้วก็เปิดให้ลมมันถ่ายเทได้ด้วยครับ
นะครับผม ครับผมเดี๋ยวขึ้นมาที่ชั้นสองครับพื้นที่ที่เราจะเจอส่วนแรกเลยก็คือเป็นส่วนของโถงที่อยู่ตรงกลางที่จะเป็นพื้นที่ที่แจกไปตามฟังก์ชันของห้องต่างๆนะครับ
อืม ใช่ซึ่งข้างบนเนี้ยจะมีห้องสี่ห้องนะห้อง master bedroom อยู่ทางด้านหน้าบ้าน
อืม ครับ
แล้วก็จะมีห้องนอนเล็กสองห้องอยู่ทางด้านหลังบ้าน
อืม
ห้องนอนเล็กสองห้องนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงนี้
ครับ
ซึ่งห้องน้ำเนี่ยมันเหมือนกับห้องน้ำข้างล่างเลยที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูไปแล้วเรียกว่าก๊อปปี้มาแปะเลยก็ว่าได้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูห้องนอนเล็กห้องนี้กันก่อน
อืม ครับ ครับ
ห้องนอนเล็กห้องนี้คุณผู้ชมเขาก็จะจัดออกมาเป็นแนวเด็กๆเลยนะ
อืม
เด็กอายุไม่เกินสิบขวบ
ครับ
แล้วก็เด็กอยู่กันสองคน
ใช่
จะเป็นเด็กแบบพี่น้องที่อายุไม่ห่างกันมากอายุไม่เกินสิบขวบนี่แหละ
ครับผม อืม
เราสามารถที่จะจัดแบบนี้ได้ก็จะมีพื้นที่เป็น playroom เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้
มา นั่งเล่นกันข้างล่าง
เนี่ยเด็กตัวแค่นี้อยู่ได้เลยนะครับ
ครับโอ้โหนี่ได้โหนี่อยู่ได้เลย
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งทำงานโต๊ะเก็บของอะไรต่างๆ
ครับ
ที่นอนมีสองจุดตรงนี้ก็จะเป็นเด็กเล็กนอนตรงนี้
ครับ อืมเอาไว้ซุกหัวนอน
ส่วนเด็ก <laughs> ซุกหัวนอน
<laughs> ครับ
ส่วนเด็กที่โตหน่อยก็จะมีบันไดเดินขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วขึ้นมานอนด้านบนซึ่ง
ครับ อืม
ห้องลักษณะแบบนี้ เวลาลูกเรายังไม่โตอ่ะแล้วเราให้ลูกเราอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืม
เด็กเขาจะมีความรักความผูกพันกันมากขึ้น
อืม ครับ
แต่ต้องเลี้ยงดีๆนะไม่งั้นมันเกลียดกันนะ <laughs> ก็อยู่ด้วยกันเขาจะมีความรักความผูกพันกันมากขึ้นแล้วก็เอื้อให้เราสามารถใช้ห้องอีกห้องนึงเป็นห้องอเนกประสงค์อย่างอื่นได้ครับ
ไม่ไม่ให้ตีกันให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะครับ อืม ครับผม
ห้องนอนเล็กอีกห้องนึงก็อยู่ติดกันขนาดพอๆกันเลยซึ่งมันเอื้อให้เราสามารถจัดได้หลากหลายรูปแบบ
ครับ อืม
จะจัดแบบ standard แบบที่ทางโครงการเขาจัดให้ดูก็ได้หรือเราจะจัดยังไงก็ได้ตามใจเราครับ
อืม ครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของระเบียงซึ่งเป็นระเบียง indoor นะเพราะว่ามันจะมีหลังคายื่นออกไป
อืม ครับ
ตรงนี้จะไม่โดนฝนเพราะฝนน่าจะสาดมาไม่ถึง
ครับผม
เราสามารถจะใช้ตากพุ่งตากผ้าปลูกต้นมงต้นไม้หรือนั่งเล่นก็ได้
อืม
ส่วนพื้นที่ด้านนี้ก็จะเป็นห้อง master bed ละห้อง master bed จะอยู่ทางด้านตอนหน้าของบ้าน
ครับผม ครับผม
ซึ่งเขาก็จะมีห้องเป็นจัดเป็นห้องขนาดใหญ่อะเราสามารถที่จะจัดได้อย่างสบายเต็มที่เราเลยอยากจะจัดยังไง
อืม ใช่ครับ โดยพื้นที่ภายในเนี่ยนะครับส่วนแรกเลยมาดูส่วนเตียงนอนก่อน
อืม
เราจะสามารถใส่เตียงนอนขนาดใหญ่ได้หกฟุตได้แบบเต็มๆเลย <laughs> นิ่มไหมครับพี่โอ นะครับแล้วแต่เราเราจะเลือกฟูกแบบแข็งหรือแบบนิ่มก็ได้
แข็งเชียว
อันนี้แล้วแต่คนชอบอย่างผมชอบนอนแข็งๆหน่อย
อ่า ใช่ ชอบนอนแข็งๆให้มันเด้งๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมลักษณะของเตียงอ่ะมันจะขนาดความสูงเท่ากันแต่ฟูกเราเลือกเอง
ครับ อืม ครับ
อันนี้ฟูกมันบางไปหน่อยมันก็เลยเตี้ยจริงๆแล้วควรจะเลือกฟูกที่มันสูงกว่านี้นะใช่
อืม อืม หนาหน่อยนะครับผมที่บริเวณหัวเตียงครับทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยจะมีช่องแสงให้เราสามารถที่จะเปิดระบายอากาศ
อืม
แล้วก็ให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้ด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงนะสามารถที่จะเปิดออกไปทอดอารมณ์อะไรต่างๆตรงระเบียงอะไรต่างๆได้
อืม อืมถูกต้องครับ
แล้วก็ปลายเตียงแน่นอนเขาก็จะทำเป็นพื้นที่สำหรับวางพวก
ทีวี
ทีวีเราจะถ่ายทีวีแขวนผนังตรงนั้นจะติดเป็นตู้เก็บของเก็บของอะไรต่างๆก็ได้
วางของโชว์ ครับ
ส่วนห้อง walk-in closet แล้วก็ส่วนของตัวห้องน้ำจะแยกออกมาทางด้านนี้ตรงนี้จะทำเป็นห้องเก็บเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรต่างๆนี้ได้เต็มที่เลยนี่แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำของเขาคุณผู้ชมเขาจะจัดออกมาให้มันมีฟังก์ชันของอ่างอาบน้ำ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็พื้นที่ของ shower ด้วยตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์นะครับก็จะใส่เป็นตัว washlet มาให้ดูแบบนี้นะครับมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าค่อนข้างมาตรฐานนะครับ
แล้วเราก็เดินชมโครงการกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่โอครับ โครงการนี้เหมาะกับใครครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้เขาอยู่บางนากมสิบสองหรือซอยหลวงพ่อโตนะซึ่งซอยนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นชุมชนดั้งเดิม
อืม ครับ
ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นข้อดีของชุมชนดั้งเดิมก็คือมันมีพวกร้านค้าร้านอาหารมินิมาร์ทหรือพวกซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆอะไรต่างๆอ่ะไว้คอยดูแลเราอยู่แล้วเพราะมันมีคนอยู่
อืมครับ ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นซอยที่เปลี่ยวนะครับ
อืม
แต่ซอยเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันอยู่ในโซในซอยเนี่ยถนนขาเข้าของบางนาขาเข้า
ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะเหมาะจริงๆและได้เปรียบจริงๆก็คือมันเหมาะกับคนที่ทำงานในย่านนี้ หรือคนที่ทำงานนิคมอุตสาหกรรมนอกเมืองถัดออกไปหรือสุวรรณภูมิเพราะว่าเวลาเราเข้าออกบ้านจะสวนสวนเวลากับคนอื่นเขา
อืม ครับ อืม อืม
ในตอนที่คนอื่นเขาเข้าเมืองกันเราออกนอกเมือง
อืมออกเมืองอืม
ส่วนตอนที่คนอื่นเขาออกนอกเมืองเราเข้าเมืองอันเนี้ยการเดินทางอาจจะสะดวกที่สุด
ครับ ครับ
อย่างไรก็ดีคุณผู้ชมปัจจุบันเนี่ยมันมีการตัดถนนอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมากมาย
อืม
ต่อไปในอนาคตก็มีรถไฟฟ้าไฟฟ้าอยู่ในระยะที่เราขับรถไปส่งกันได้
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเออเราทำงานในเมืองเราจะอยู่ตรงนี้ได้ไหมก็อยู่ได้เช่นเดียวกันก็อาจจะอาจจะเดินทางไกลหน่อย
ครับ อืม
แต่ก็สามารถที่จะเป็นส่วนต่อขยายที่สามารถที่หยิบจับเป็นเจ้าของได้ในราคาที่คนส่วนใหญ่เอื้อมถึงคุณผู้ชม
อืม
โครงการนี้นะหลายๆคนที่อยู่แถวนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย มันเป็นโครงการเก่าแล้วนี่
อืม
เคยขับรถผ่านเห็นตั้ง เจ็ดแปด ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นโครงการหมู่บ้านที่มีพื้นที่ใหญ่ และเขาพัฒนามา
อืม
เจ็ดแปด ปีแล้วจริง
ครับ
ซึ่งก็จะมีเพื่อนบ้านที่เป็นเฟสแรกนะอยู่ด้านใน
อืม ครับ
มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆใช้ร่วมกันกับเฟสใหม่ที่เขาเปิดขึ้น
อืม
ข้อดีของมันที่เป็นโครงการลักษณะแบบนี้คือเราเห็นเพื่อนบ้านละ
อืม
ว่าเพื่อนบ้านเป็นใครสวยหรือไม่สวยอะไรต่างๆแบบนี้
อืมโอ้ ครับ
นะครับ แล้วก็เราดินที่เขาเอามาถมอะไรต่างๆอ่ะมันมีความแน่นพอสมควรแล้วมันจะไม่ทรุดลงไปมากไปกว่านี้เท่าไหร่นะครับ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อดี แต่ก็มีข้อด้อยก็คือพวก
ครับ อืม
Facility ต่างๆที่เราแชร์เขาใช้อ่ะ
อืม
มันเป็น Facility เป็นคลับเข้าไปต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมมาดูเอง แล้วก็มาดูสภาพว่าเขาดูแลเป็นยังไงดีไหมแล้วเรารับได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม
และสำหรับใครนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านรีวิวเจาะลึกกันได้ครับ ที่เว็บไซต์ think of living dot com ครับ
และเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลังครับ สามารถเข้าไปได้ที่ youtube dot com slash think of living ครับ
ครับ
และกลับมาพบกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel นะครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ